นายแพทย์มนูญ ลีเชวงวงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าการล็อกดาวน์นั้นช่วยแก้ปัญหาเรื่องการระบาดโรคโควิดได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นทางออกเดียวที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ดีคือการเร่งจัดหาวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนโดยด่วนที่สุดโดยระบุข้อความว่าการล็อกดาวน์ครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนที่แล้วกับครั้งนี้มีความเหมือนและก็แตกต่างกันอย่างไรการระบาดรอบแรกเกิดจาก super spreader แพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ดั้งเดิมให้กับคนที่มาร่วมกลุ่มกันในสถานที่แออัดอากาศถ่ายเทไม่ดีเช่นสนามมวยบ่อนการพนันช่วงนั้นมีคนติดเชื้อหลักร้อยต่อวันหลังจากที่มีการล็อกดาวน์ห้ามคนรวมกลุ่มกันหยุดการเดินทางสามารถหยุดการแพร่ระบาดได้สำเร็จแต่ต้องแลกมากับความเสียหายทางเศรษฐกิจการล็อกดาวน์ทั้งประเทศครั้งแรกในปี 2563 นานถึง 3 เดือนทำให้เศรษฐกิจนั้นเสียหายเดือนละ 2-3 แสนล้านบาทรวม 3 เดือนก็ 9 แสนล้านบาท การระบาดรอบนี้แตกต่างจากรอบแรกครั้งนี้คนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าตนเองนั้นไปติดเชื้อจากใครและเมื่อนำเชื้อโควิด -19 เข้ามาในบ้านเนื่องจากคนไทยอยู่กันในลักษณะเป็นครอบครัวขยายที่มีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายและก็ญาติอยู่ร่วมกันจึงติดคนในบ้านหลายคนพร้อมๆกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สูงอายุเมื่อติดเชื้อจะมีโอกาสป่วยและก็เสียชีวิตสูงในช่วงเวลา 3 เดือนกว่าๆที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อแล้วมากกว่า 300,000 คนแต่ถ้าตรวจมากกว่านี้เชื่อว่าคงมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวแสดงให้เห็นว่าเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์อัลฟาและต่อมาเป็นเดลต้าติดต่อกันง่ายมากสามารถแพร่กระจายได้เร็วมากๆแตกต่างจากสายพันธุ์ดั้งเดิม การล็อกดาวน์โดยขอให้ work from home งดการเดินทางโดยไม่จำเป็นยกเว้นซื้ออาหารไปโรงพยาบาลแล้วก็ฉีดวัคซีนห้ามคนรวมกลุ่มกันก็ไม่แน่ใจว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนกับการล็อกดาวน์ครั้งแรกหรือไม่เพราะคนยังนำเชื้อไวรัสเข้าบ้านโดยไม่รู้ตัวและแพร่ต่อให้กับคนในบ้านซึ่งส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับวัคซีนปัจจุบันคนไทยได้รับวัคซีนเข็มแรก 9 ล้านกว่าคนเท่านั้นเองถ้ารวมกับคนที่ติดเชื้อและมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติหลังจากที่ติดเชื้ออีก 5-6 แสนคนก็ยังห่างไกลจากตัวเลขอย่างน้อย 50 ล้านคนถึงจะมีภูมิคุ้มกันหมู่หยุดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้วัคซีนเป็นทางออกเดียวที่จะหยุดการแพร่ระบาดในประเทศไทยรัฐต้องเร่งจัดหาวัคซีนให้เร็วที่สุดรีบฉีดให้กับคนสูงอายุและก็กลุ่มเสี่ยง 7 โรคให้มากที่สุดคนไทยทุกคนต้องร่วมมือกันดูแลตัวเองให้ดีที่สุดไม่นำเชื้อไวรัสเข้าบ้านใส่หน้ากากอนามัยทุกคนเวลาที่ออกนอกบ้านเว้นระยะห่างหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดละเว้นการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นหมั่นล้างมือรีบจองคิวเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยด่วน การล็อกดาวน์ครั้งนี้เชื่อว่าคงช่วยได้ไม่มากเหมือนกับครั้งที่แล้วแต่การล็อกดาวน์มีผลเสียต่อเศรษฐกิจมากมายเหมือนการล็อกดาวน์ครั้งแรกอย่างแน่นอน